แฟนเพลงเกือบหมื่นคนมารวมตัวกันที่บริเวณอาคารล็อกกี้เฟลเลอร์พลาซ่าในนิวยอร์กเพื่อร่วมชมการแสดงทางโทรทัศน์ในสหรัฐเป็นครั้งแรกของ One Direction วงบอยแบนด์5หนุ่มวัยรุ่นของอังกฤษ ซึ่งทำสถิติใหม่ด้วยการส่งอัลบั้มชุดแรกอย่าง Up All Night ครองแชมป์บิลบอร์ดจากยอดจำหน่าย 176,000 ชุดในสัปดาห์แรก ความสำเร็จซึ่งไม่เคยมีศิลปินอังกฤษรายใดทั้ง Beatles หรือ Coldplay ทำได้มาก่อน One Direction เริ่มต้นเป็นที่รู้จักจากการร่วมแข่งขันรายการ X Factor โดยการแนะนำของไซมอนโคเวล พิธีกรเรียลลิตี้โชว์คนดัง แม้การแข่งขันเมื่อปี 2010 พวกเขาจะทำได้เพียงอันดับ 3 แต่โคเวลก็ให้พวกเขาเซ็นสัญญากับค่ายเพลงโคลัมเบียเรคคอร์ดส์จากนั้นก็วางกลยุทธ์ประชาสัมพันธ์ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ ซึ่งใช้เวลา 4 เดือนก่อนการเปิดตัวในสหรัฐทั้งเปิดให้แฟนเพลงแข่งกันโหวตให้วงไปเปิดการแสดงในเมืองของตน จนสร้างกระแสให้มีผู้ติดตามพวกเขาทาง Facebook เพิ่มจาก 40,000 เป็น 400,000 คน สถานีวิทยุต้องตามหาเพลงของพวกเขา หลังที่แฟนๆโทรมาขอไม่หยุดหย่อน และส่งให้ What Makes You Beautiful ซิงเกิลเปิดตัวของวงทำยอดขายสัปดาห์แรกถึง 131,000 ชุดในเวลาต่อมา สิ่งที่บอยแบนด์ยุคนี้แตกต่างคือการไม่เน้นท่าเต้นเร้าใจเหมือนในอดีต แต่สร้างจุดขายที่ภาพลักษณ์อันเป็นธรรมชาติ เหมือนกับ The Wanted บอยแบนด์จากอังกฤษที่กำลังประสบความสำเร็จในสหรัฐ แม้จะไม่เป็นที่รู้จักในการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปลายปีก่อน แต่วงที่ก่อตั้งโดยลูโพแมน ผู้ปลุกปั้นตำนานบอยแบนด์อย่าง NSYNC และ Backstreet Boys ก็โด่งดังเพียงข้ามคืน หลังไปเปิดการแสดงในรายการ Ellen DeGeneres Show กระทั่งเพลง Glad You Came ถูกนำไปร้องในละครดังอย่างกลี เพลงนี้ก็ขึ้นชาร์ตท็อป 10 ชื่อเสียงยังทำให้วงสามารถขายบัตรคอนเสิร์ตหมดทุกรอบอีกด้วย วอเตอร์มิลแซปนักแต่งเพลงและผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Mindless Behavior วงบอยแบนด์มาแรงของสหรัฐกล่าวว่า การลงทุนที่เต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายสำหรับการสร้างบอยแบนด์ที่ต้องประกอบไปด้วยนักแต่งเพลง ทีมผู้จัดการวง คณะดนตรีสมทบ จนถึงกลุ่มฝึกสอนท่าเต้น เป็นเหตุให้กระแสบอยแบนด์หายไปจากวงการตลอด 10 ปีที่ผ่านมาแต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าความสำเร็จของบอยแบนด์ทั้ง 3 วงกำลังทำให้กระแสดนตรีป๊อปของโลกกลับไปสู่ยุคที่บอยแบนด์กลายเป็นดนตรีกระแสหลักอีกครั้งภายใน 6 เดือนที่จะถึงนี้